สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report นะครับวันนี้วันพุธที่ 25 พฤศจิกายน 2563 ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลมูสิกะครับ
แหมวันนี้ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศการลงทุนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการ
ครับ
rebound ใช่ไหมครับคุณอดุลฮะสำหรับวันนี้ฮะ
ครับผมวันนี้ครับถือว่าเป็นการ rebound นะครับผมวันนี้ตลาดหุ้นไทยครับปิดอยู่ที่
ครับ
1,415.72 จุดครับเพิ่มขึ้นมา
ครับ
14.09 จุดครับหรือว่าบวกไป 1.01% ครับมูลค่าการซื้อขายครับอยู่ที่ 117,120 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้ครับผมเพิ่มขึ้นมา 860 หลักทรัพย์ครับลดลงไป 809 หลักทรัพย์ครับและไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อือฮึ
478 หลักทรัพย์ด้วยกันครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราดูครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าระหว่างวันนะครับผมมีการเหวี่ยงนะครับผมทั้งแดนบวกและแดนลบนะครับผมซึ่งถ้าเราดูครับผมดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าเปิดขึ้นมาก็บวกแรงแต่หลังจากนั้นก็มีแรงเทขายทำอะไรออกมาในระหว่างทางนะครับผมทำให้เหวี่ยงลงมา
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
ติดลบในช่วง ท้ายนะครับผมแล้วก็ถ้าเราดูครับในช่วงท้ายคือตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดในช่วงบ่ายก็มีการติดลบครับแต่หลังจากนั้นก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับผมโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มพลังงานครับผมปิโตรเคมี
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ที่ได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวขึ้นครับอีกครั้งมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องในหุ้นกลุ่มแบงก์นั่นเองครับผมทำให้กลับมาดันดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดไป
ครับ
บวกไป 14 จุดกว่าๆด้วยกันครับ
ฮะก็ดูแล้วบรรยากาศวันนี้น่าสนใจคุณอดุลอย่างที่บอกว่าตอนแรกเปิดมาเนี่ยตอนแรกตอนเปิดมา 1,416 จุดเศษๆตอนนั้นนี่ก็บวกขึ้นมานะจากเมื่อวานนี้1,401
ครับ
ใช่ป่ะฮะ
ครับ
ก็บวกอยู่ดีๆนะภาคเช้า แต่ภาคบ่ายนี่เริ่มมีการย่อตัวลงไป
ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกเนี่ยขึ้นไปสูงสุดถึง 1,428 จุดเลยนะก็ถือว่าขึ้นไปเยอะนะครับก็คาดว่าโอ้ก็คงจะไปกันต่อแล้ว
อืมครับ ครับ
แต่ตอนบ่ายเริ่มมีการแรงขายออกมา
มีแรงขายออกมาครับผม
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาซื้อกลับก็ช่วงท้ายๆตลาดนี่เอง
ครับ
ก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาก็เลยทำให้ดัชนีกลับมาบวกที่ 14.09 จุดอย่างที่คุณอรุณบอกเหมือนกัน
อืม
ก็เรียกว่าวันนี้มึนเลยนะฮะสำหรับนักลงทุนลงไปติดลบแล้ว
ครับ ครับ
หลุด 1,400 ไปแล้วแล้วก็กลับมาได้ก็ถือว่า เอานะถือว่ายังมีแรงซื้ออยู่
ครับ
นะแต่จะเป็นแรงซื้อจากใครเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน5อันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันสักนิดหนึ่งเป็นไงครับ
ครับวันนี้วันอันดับหนึ่งนะครับเป็นปตทครับมูลค่าการซื้อขายครับอยู่ที่ 8,058 ล้านบาทครับ
ครับ
ปิดอยู่ที่ 41บาท50 สตางค์ครับเพิ่มขึ้นมา1บาท50 สตางค์ครับ
อือหือ
อันดับ2ครับเป็น K-Bank ครับมูลค่าการซื้อขายครับอยู่ที่ 6,817 ล้านบาทครับปิดอยู่ที่
ครับ
114บาท50 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 9 บาทครับ
อือหือ
อันดับ3ครับเป็นปตทสผครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 4,515 ล้านบาทปิดอยู่ที่ 101 บาทเพิ่มขึ้นมา 4บาท25 สตางค์ครับ
ครับ
อันดับ4ครับเป็น AOT ครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 4,394 ล้านบาทปิดอยู่ที่ 67 บาทลดลงไป 25 สตางค์ครับ
ครับ
และอันดับ5ครับเป็นสวัสด์ครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 2,827 ล้านบาทปิดอยู่ที่ 57 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 3 บาท 25 สตางค์ครับ
ดูวันนี้ก็ต้องบอกว่าพลังงานเป็นตัวนำนะฮะ
ครับ
ปตท.และก็ปตท.สผ.ก็ถือว่าบวกขึ้นมาแรงนะครับแล้วก็มีกสิกรไทยก็บวกขึ้นมาแรงเหมือนกัน
อืมครับ
ก็แรงเหมือนคล้ายๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไหมคุณอดุลนะกสิกรไทยเมื่อวันศุกร์เนี่ยตอนนั้นก็ขึ้นมา 8% เหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็ถือว่ากลับมาแรงแล้วก็แน่นอนกสิกรไทยมาแบบนี้ หลับตานึกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีพอร์ตของใครหรือเปล่าที่โป่งเข้ามาโดยเฉพาะในรายกลุ่มนะครับและสวัสดิ์วันนี้ก็น่าสนใจบวกขึ้นมาเยอะนะ
อืม ครับ ครับ
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเขามี company visit คุณอดุลนะ
ครับ
แล้วพอดีก็เชิญนักวิเคราะห์ไปพูดคุยนะฮะเมื่อวานนี้ company visit กลับมาปุ๊บโอ้โหออกมาวันนี้ราคาเลยวิ่งโชว์ซะเลยนะเพราะว่านักวิเคราะห์หลายๆแห่งเนี่ยมีการปรับราคาเป้าหมายกันใหม่
อืม ครับ
กรณีของการไปร่วมกับออมสินนั่นเองอันนี้ก็ในแง่ของ5อันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเดี๋ยวมาดูกันสักนิดฮะ
ครับ
ในแง่ของมูลค่าการซื้อขายในรายกลุ่มนะครับว่าเอ๊ะมันตอบโจทย์ทำไมวันนี้กสิกรไทยถึงวิ่งแรงครับคุณอดุลฮะ
ครับวันนี้นะครับผมถ้าดูพอร์ตการลงทุนนะครับผมวันนี้กองทุนครับขายสุทธิไป 1,337 ล้านบาทครับบัญชีโบรกเกอร์ครับขายสุทธิไป
ครับ
1,186 ล้านบาทครับ
ครับ
ส่วนนักทุนต่างชาติครับวันนี้ยังคงซื้อสุทธินะครับผมซื้อไป 3,744 ล้านบาทครับ
ครับ
นักทุนรายย่อยครับวันนี้ขายสุทธิไป 1,220 ล้านบาทครับ
นะดูแล้ววันนี้เนี่ย3 รุม 1นะ
ครับผม
แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์จะเรียกว่าไงตลบหลังไหมคุณดูนะ
อืมได้
ต่างชาติตลบหลังไหม
ครับ
เพราะตอนเช้าเนี่ยขึ้นนะ10 กว่าจุดใช่ป่ะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนบ่ายนี่ย่อลงไปหลุด 1,400 ปุ๊บจากนั้นมาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องกลับมาบวกขึ้นมาได้
อืม
ผมว่าไม่มากก็น้อยฮะต่างชาติไปซื้อตอนหลุด 1,400 หรือเปล่า มีแรงซื้อกลับมาตอนท้ายหรือเปล่าไง
อืม นั่นนะครับผม
น่าคิดเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะวันนี้ที่กสิกรไทยบวกขึ้นมาถึง 8% บวกมา9 บาทเนี่ย
ครับ
ไม่มากก็น้อยฮะเนี่ยฮะไอ้ 3,700 กว่าล้านที่ซื้อสุทธิของต่างชาติเนี่ยไม่มากก็น้อยกองไปอยู่ที่กสิกรไทยก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคุณอรุณนะ
อืม ครับผม
นะก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์โดนตลบหลังได้ไหมฮะอย่างเงี้ย
โดนตลบหลังครับผมแล้วก็ฟันโฟยังคงไหลเข้ามาต่อเนื่องนะครับผมถ้าเราดูครับผมถ้าเราดูนักลงทุนต่างชาติที่
ครับ ครับ อือฮึ
ในเดือนนี้นะครับผมซึ่งมีการซื้อสุทธิไปแล้วครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่25นะครับ
ครับ ครับ
เราจะเห็นว่าต่างชาติซื้อสุทธิไปแล้ว 38,064 ล้านบาทเลยนะครับ
อือฮึ นะอันนี้ก็ถือว่า ซื้อสะสมแล้วนะเยอะด้วยนะฮะ30,000
ครับ
กว่าล้านบาทนะครับอันนี้ก็ บางโบรกเกอร์บอกว่าอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ แท้จริงเป็นยังไงไม่ทราบนะฮะแต่ว่าดูแล้วต่างชาติซื้อหนาขึ้นทุกวันนะอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนี่ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะครับวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้ามองไปถึงวันพรุ่งนี้กันบ้างคุณอรุณนะฮะ ถ้าดูจากล่าสุดเนี่ย ทางยุโรปนะก็ยังถือว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะยุโรปนี่ทาง DAX เยอรมันกับตัวของ FTSE 100ของลอนดอนนะฮะติดลบนะ
ครับ
แต่ว่ามี CAC 40 ของฝรั่งเศสก็ บวกมาเล็กน้อยเท่านั้นเอง 0.06% แทบจะไม่บวกเลยนะก็กิมปริ่มๆจะติดลบนะฮะขณะเดียวกันนะฮะในแง่ของสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้บวกมาประมาณ
ครับผม
1% กว่าๆนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์ NASDAQ ฟิวเจอร์ตัวนี้สัญญาณออกมา เป็นลักษณะของเชิงลบมากกว่านะฮะสำหรับในแง่ของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่เมื่อวานนี้แล้วก็เป็นตัวที่จุดชนวนทำให้ราคาหุ้นปตท.และในเครือของปตท.วันนี้ขึ้นมาแรงก็คือราคาน้ำมันตอนนี้ล่าสุดนะฮะขยับขึ้นต่อเนื่องนะครับ WTI Future ณล่าสุดนะครับ 45.40 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะ
อืม
บวกมาประมาณสัก 1% กว่าๆเบรนท์เองก็ไม่น้อยหน้าฮะบวกมาประมาณ 1% กว่าๆเหมือนกันอยู่ที่ 48.52 เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
แบบนี้ก็เท่ากับว่าหุ้นพลังงานยังมีโอกาสไปต่อหรือไม่
อืม
ถ้าราคาน้ำมันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ
ครับผม
ก็น่าสนใจแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็ถ้าดูในเชิงของ ประเมินในแง่ของดัชนีบ้างครับคุณดุลนะมองกันยังไงครับ
ครับผมซึ่งนักวิเคราะห์มองแนวโน้มการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับผมตลาดหุ้นยังมีโอกาสที่จะพักตัวหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแรงนั่นเองครับผม
ครับ
และก็ยังต้องรอปัจจัยใหม่เข้ามาสนับสนุนนะครับผมพร้อมกับยังต้องติดตามคือการชุมนุมทางการเมืองในประเทศไทยอีกนะครับ
ครับ
โดยให้แนวรับนะครับอยู่ที่ 1,400 จุดครับส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,420 จุดครับ
นะฮะก็ผมว่าประเด็นเรื่องของบ้านเราก็จะคงจะมีเรื่องของการเมืองแหละเรื่องของ sentiment เรื่องของ
ครับผม
การชุมนุมว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่ไม่มีธุระปะปังที่จะไปแถวแถวแยกราชโยธินเนี่ยนะฮะผมว่าเลิกเลย
ครับ
นะเพราะต้องไปฮะผมว่าถ้าไม่มี
อืม
ธุระปะปังที่จะไปจริงๆผมว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า
ครับ
นะฮะไม่ต้องไปดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ย มีผู้ชุมนุมเข้าไปเยอะนะเมื่อสักครู่เนี่ยช่างภาพเราส่งภาพมาเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็บอกว่าคนเริ่มเยอะขึ้นนะก็ไปเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มมีการปิดถนนบางส่วนแล้วเพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังกันนิดหนึ่งนะฮะใครที่นัด
อืม
ใครไว้ที่เมเจอร์รัชโยธิน
อืมครับ
อันนี้ผมว่าอาจจะไปลำบากนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ต้องเบี่ยงกันนิดหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลคือว่า โอเคผู้ชุมนุมมากน้อยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นอย่าให้เกิดอะไรเกิดขึ้น
นั่นนะครับ
การสลายชุมนุมหรือการยืดเยื้ออยู่กันยาวถึงข้ามวันข้ามคืนหรือมีเหตุอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ถ้ามันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันกระทบต่อภาวะตลาดโดยรวม
ครับผม
ในแง่ของเซนติเมนต์นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลิกพรุ่งนี้หุ้นผมว่าก็มีโอกาสไปต่อได้เพราะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่ากังวลนะครับ
ครับผม ไม่มีเหตุการณ์ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าที่เหมือนคุณสุภชัยว่าครับผม
ครับ อือฮึ
ถ้าราคาน้ำมันดิบนะครับผมปิดยังคงบวกนะครับผม
อือฮึ อือฮึ
ก็มีลุ้นว่ากลุ่มพลังงานและปิโตรเคมียัง
ครับ
เป็นตัวที่จะสามารถดันดัชนีตลาดหุ้นไทยได้ครับผมเพราะเป็นตัวหลักๆเลยนะครับผมเพราะว่ามองแล้วว่าถ้า
อืม ครับ
ราคาน้ำมันดิบยังมีโอกาสขึ้นราคาหุ้น
อือฮึ ครับ
กลุ่มพลังงานก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่ครับ
นะฮะวันนี้ก็ดูเห็นได้ชัดปตท 41.50 บาทนะ
ครับผม
ว่ากันว่าแนวต้านหลักสำคัญอยู่ที่ 42 บาท
อือฮึ
ในก็ลองรอดูนะครับถ้าผ่านไปได้แล้วจะไปยังไงต่อนะฮะก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมของสถานการณ์ของวันนี้แล้วก็ทิศทางของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูในแง่ของหุ้นรายตัวกันบ้างฮะวันนี้หยิบยกหุ้นตัวหนึ่งต้องบอกว่า
ครับ
สีทนได้ไหม
อืม
<laughs> ฉายาเขาก
ค็รับ
คือ TOA Print นะฮะหรือว่าสี TOA นั่นเองนะครับเห็นว่าเนี่ยสถานการณ์ของตัวผลประกอบการเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับสำหรับ TOA ในวันนี้ครับ
ครับผม TOA นะครับผมถ้าเราดูนะครับผมนักวิเคราะห์มีการประเมินว่าแนวโน้มของตัว TOA ครับผมว่าผลประกอบการไตรมาส
ครับ
4 ปี 63 มีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นครับ
อือฮึ
เนื่องจากว่าจะเข้าช่วง ไฮซีซั่นของธุรกิจนั่นเองครับผมแล้วก็อีกทั้งยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการโฆษณาเข้ามานะครับผมแล้วก็ยังได้รับผลดีคือจากต้นทุนวัตถุดิบที่คงต่ำครับผมแม้ว่าใน
ครับ ครับ อือฮึ
ช่วงนี้นะครับผม
ครับ
วัตถุดิบนะครับหรือว่าปัจจัยของวัตถุดิบนะครับยังคงมีการฟื้นตัว
ครับ
ตามเศรษฐกิจหรือว่าปรับตัวขึ้นครับแต่ทาง
อือฮึ
TOA ครับผมเขายังคงได้รับในส่งเพราะว่าเขามีสต็อกวัตถุดิบมาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาแล้วครับผมซึ่งทำให้คาดว่าอัตรากำไรขั้นต้นนะครับของ
ครับ อือฮึ ครับ
Q4 ครับผมของตัว
ครับ
TOA ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องนะครับ
ครับ นะฮะก็ดูแล้วสัญญาณการฟื้นตัวชัดเจน
ครับ
โดยเฉพาะอัตรากำไรที่คุณอดุลพูดถึงเนี่ยน่าสนใจนะ
อืม
ผมว่า TOA ในเรื่องของการบริหารสต็อกเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะที่เราบอกว่าเตรียมกันไว้เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เลยทำให้อัตรากำไรขั้นต้นมันจะดีขึ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ขออนุญาตเสริมในเรื่องของ
อืม
การบริหารจัดการในช่วงหลังจากนี้นะฮะก็คือเรื่องของการเปิดที่เรียกว่า Mega Paint Warehouse นะฮะซึ่งเป็นศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและบริการจาก
ครับ
TOA แบบครบวงจรชนิดที่เรียกว่า One Stop Service ไอ้ตรงนี้ฮะผมว่าน่าสนใจเพราะ
อืมครับ
มันจะเป็นการบริหารจัดการในเชิงของต้นทุนทางการเงินไปด้วย
ครับ
ต้นทุนในแง่ของการจัดการต่างๆ ก็จะดีขึ้น แล้วก็ใช้ในแง่ของระบบเข้ามามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการลดต้นทุน แล้วก็มีประสิทธิภาพในแง่ของการ ขายได้มากขึ้น
ครับ
นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีศูนย์ที่เรียกว่า Mega Paint Warehouse เนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยคุณอดุลนะรู้เลยว่าถ้าจะซื้อสีชนิดเนี้ย สามารถรู้ได้เลยว่ามีเท่าไหร่ มีสต็อกกี่ถังกี่ถังไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย
อืม
สามารถที่จะ recheck ได้เลย
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็น warehouse ใหญ่ที่เขามีการเขาเรียกว่าตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็มองนะครับว่ามันจะสร้างการเติบโตในการใช้งานแบบครบวงจรนั่นคือ total solution ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีเรื่อง IT อะไรต่างๆ เข้ามาใช้บริการมากขึ้น
ครับ
หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเข้าไปสู่ในแง่ของธุรกิจที่เรียกว่าการขายแบบออนไลน์ไง อย่างสมมติว่าใครอยากจะซื้อสีรู้แล้วว่าสีประเภทแบบนี้อยากได้นะ แบบนี้
ครับ
ก็สามารถสั่งออนไลน์แล้วส่งถึงบ้านได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดไม่ต้องไปเสียค่า
อืม
ไปวางไว้ตาม warehouse ต่างๆไปไว้ตามร้านค้าวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันต้องเสียค่าวางไง
อืม
สมมุติว่า100นะฮะเขาก็ต้องเก็บแล้ว
ครับ
30%นะคุณอรุณโดนไป 30%แต่หากว่ามี
ครับ
warehouse ของตัวเองแล้วก็สามารถที่บริหารจัดการได้ดีนะ สั่งซื้อมาปุ๊บส่งได้เลยไง
อืม
ต้นทุนมันจะถูกกว่า 30 อยู่แล้วอย่างน้อย100ก็ได้ละ
อื ม
90อ่ะก็ยังดี
ครับ
ดีกว่า100ได้ 70 อย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับตัวของ
อืม
TOA นะในเชิงของตัวของบริษัทนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ TOA ก็ผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะตั้งคารวะคุณเนี่ยนามสกุลนี้คุ้นๆนะ
ครับ ครับคุณ
<laughs> ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับหุ้นอยู่หลายๆตัวด้วยกันหนึ่งในนั้นคือสตาร์กไง
ครับผม
<laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาเชื่อมโยงกันยังไงฮะแต่ว่านามสกุลเนี่ยมันไปอยู่ในนู้นด้วย
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ TOA นะฮะแต่ในเกี่ยวในเรื่องส่วนตัวของผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขานั่นเองนะครับอันนี้ก็สำหรับ
ครับ ครับ
TOA ก็ลองดูนะฮะว่าฟื้นได้จริงหรือเปล่า และที่สำคัญคือช่วงไตรมาส 4อาจจะเป็นช่วง high season
ครับผม
ได้เหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้ฮะปลายปีแล้วเดี๋ยวจะมีหยุดยาวหลายวันเนี่ยผมว่าอาจจะมีซ่อมสร้างหรืออะไรต่างๆบ้านเนี่ยมากขึ้น
อืม ครับ
นะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับก็ลองติดตามดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ TOA นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านกันสักนิดหนึ่งครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าแม่เปิดสวยบ่ายรูดลงไปนะฮะมีทั้งแดงทั้งเขียวนะแล้วก็ต้องบอกว่าเจอตลบหลังเข้าไปอีก
ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปกันที่คุณสุชาตินะฮะบอกว่าปตท.กับ SPRC ฮะคุณอดุลฮะเอาปตทก่อนนะวันนี้ 41.50 บาทไปต่อได้ไหมฮะในเชิงเทคนิคครับ
ครับตัวปตทนะครับผมถ้าดูเชิงเทคนิคครับก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ครับผมแต่ก็ต้องจับตาครับผมเหมือนที่คุณสุภชัยว่าหรือว่านักวิเคราะห์เขาพูดกันว่านะครับผมแนวต้านสำคัญคือแถว
อือฮึ ครับ อือฮึ
42 บาทใช่ไหมครับผม 42 บาทหรือ
อือฮึครับ
12 บาท 50 นะครับผมก็
อือฮึ
ถ้าผ่านได้ก็รอบนี้ก็มีโอกาสไปต่อครับผมแต่
อือฮึ
ถ้ายังไม่ผ่านก็ยัง อาจจะเป็นการพักฐานก่อนก็ต้องจับตาครับแถว
ครับ
12 หรือ 42 บาท 50 นะครับ
นะฮะนี่สำหรับปตทนะครับ SPRC ฮะคุณอดุลฮะ
ตัว SPRC นะครับผม
ครับ SPRC โรงกลั่นสตาร์เนี่ยนะฮะ
ครับตัว SPRC นะครับผมถ้าดูวันนี้ครับราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งครับปิดอยู่ที่7บาท25 สตางค์นะครับผมแต่
อือฮึ
มองภาพรวมครับยังคงแกว่งตัวออกด้านข้างอยู่นะครับผมก็แถวกรอบแนวต้านคือ7บาท45นะครับผมส่วนแนวรับนะครับอยู่แถวกรอบ6 บาท90นะครับผมหรือว่า6บาท70อยู่นะครับผม
อืม อือฮึ อือฮึ นะฮะวันนี้ทั้งสองหุ้นนี่ผมว่าขึ้นมาทั้งคู่
ครับ
แต่ถ้าดูแล้วขึ้นแล้วมีความแข็งแรงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปตทมากกว่านะ
ครับ
SPRC อย่างที่คุณอดุลพูดถึงก็อาจจะแกว่งๆนิดหนึ่งนะครับคุณสมเด็จก็ส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณธีรพรป่ะฮะธีรพรนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยนิดหนึ่งนะฮะ ถาม CBG มาฮะ คาราบาวกรุ๊ปครับคุณอดุลฮะ CBG ฮะ
CBG
คาราบาวกรุ๊ป
ตัว CBG ครับผมมีการ ปรับตัวลงมานะครับผมต่อเนื่อง
ครับ
4 วันทำการแล้วนะครับผมก็วันนี้ปิดอยู่ที่
อือฮึ
117 บาทนะครับผม
ครับ
แนวโน้มนะครับผมตัวคาราบาวหรือว่า CBG นะครับผมแนวโน้มยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ครับผมแต่ก็
อือฮึ ครับ
มีเส้นค่าเฉลี่ยคือเส้น25 วันดักอยู่นะครับผมแต่ถ้าไม่หลุดรอบนี้ครับผมก็มีโอกาสเด้งกลับครับผมแต่ถ้าหลุดก็มีโอกาสลงต่อนั่นเองครับผม
อือฮึ อือฮึ นะฮะก็ถือว่าลงมาร่วมสัปดาห์แล้วนะ
ครับ
สำหรับคาราบาวกรุ๊ปจากเดิมที่ขึ้นไปประมาณสัก125แล้วก็ย่อลงมานะฮะก็อาจจะ
ครับ
รอดูสักนิดหนึ่งครับผมว่าแรงขายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสะเด็ดน้ำมากเท่าไหร่นักนะฮะสำหรับคาราบาวกรุ๊ปนะฮะลองติดตามดูนะครับ
ครับ
คุณสถานะฮะบอกว่ากสิกรไทยฮะจะไปต่อได้ไหมคุณอดุลฮะ K-Bank ฮะวันนี้ขึ้นมาแรงอย่างที่บอกไว้นะฮะ ไปต่อได้ไหมฮะสำหรับ
ครับ
K-Bank
K-Bank ถ้าเราดูครับวันนี้ราคาหุ้นนะครับปรับตัวขึ้นร้อนแรงอีกครั้งนะครับผมวันนี้ปิดอยู่ที่
อือฮึ
114 บาท 50 สตางค์ครับบวกขึ้นมา 8.53% ด้วยกันครับผม
ครับ
แนวโน้มครับวันนี้มีการปรับตัว ปิดสูงสุดของวันครับก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ครับแต่ก็
อือฮึ อือฮึ
แนวต้านนะครับแนวต้านคือ119บาท
อือฮึ
50นะครับผมเป็นแนวต้านจิตวิทยาอีกแนวต้านหนึ่งนะครับผมก็จับตาดูครับแนวโน้มมีโอกาสขึ้นได้ครับ
ครับ ครับ มีโอกาสขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะเตือนมันสักหนึ่งฮะวันนี้ขึ้นมาถึง
ครับ
8% กว่าๆโอเคละ มีโอกาสที่จะไปได้อยู่แต่เพียงแต่ว่ามันจะไปแบบแรงๆวันนี้ผมว่ายากละ
ครับ
คงจะไม่แรงเหมือนวันนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับกรณีวันจันทร์หรือกับวันศุกร์กับวันจันทร์ไหมฮะวันศุกร์กสิกรไทยขึ้นแบบนี้ฮะแรงแบบนี้เลย
ครับ
วันจันทร์โอเคก็มีถอยลงมาบ้างในช่วงเช้านะเปิดตลาดก็มีแรงขายออกมา
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ขึ้นน้อยกว่านะฮะก็ดูจากประวัติในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดนะครับว่า ตอนแรกเมื่อวันศุกร์แบบ 8% กว่าๆเหมือนวันนี้แหละฮะ
ครับ
แล้วก็วันจันทร์เนี่ยก็ตอนแรกเปิดมาก็ย่อลงไปนะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่ก็บวกได้ประมาณไม่ถึง 2% ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าภาพของ KBank ก็คงจะไม่ต่างจากงวดที่แล้วนะครับและอันที่2คือว่า มาพร้อมกับเม็ดเงินต่างชาติไง
ครับผม
เพราะแต่ถ้าต่างชาติไม่เข้าหรือว่าต่างชาติชะลอเนี่ยก็แน่นอนฮะราคาของ KBank เนี่ยคงไปได้ยาก
อืม
นะครับอันนี้ก็รอดูวันสักนิดหนึ่งฮะในเชิงของ ราคาเนี่ยผมว่าอาจจะต้องผมว่าขึ้นมาแรงนะวันนี้ขึ้น
ขึ้นมาแรงครับผมก็
แรงเกินไปนะครับ
ถ้าใครยังไม่มีผมว่าอย่าไปไล่ดีกว่าครับผมเพราะแล้วก็ถ้าเราดู
นะครับ ครับ
ราคาหุ้นตอนนี้ครับผมถือว่าปรับตัวขึ้น
อืม
เหนือราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ให้กันไว้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะสูงสุดราคาเป้าหมายของ
อืม อืม อืม
นักวิเคราะห์ที่ให้ไว้คือตัวบลทิโก้ครับเขาให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่109บาทแต่ตอนนี้ราคาขึ้นไป114บาท50แล้วครับผม
อืม อืม นะฮะก็ต้องบอกว่าระวังนิดนึงนะฮะ
ครับ
ไม่ไล่แต่รอดีกว่า
อืมครับ
ไม่ไล่แต่รอนะครับสำหรับตัวของกสิกรไทยนะครับ คุณผ่านมา แค่ให้จำนะฮะปตท.ไปต่อไหมเมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วนะครับ
ครับ
มีโอกาสไปต่อได้อยู่
มีโอกาสอยู่ครับผม
มีโอกาสอยู่ฮะเพราะราคาน้ำมันตัวนี้ก็หมายวันนี้บวกมาอีกประมาณ 1% กว่าๆเลยนะ
ครับ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นปัจจัยเชิงบวกอยู่และที่สำคัญถ้าฟันโฟลยังไหลเข้ามาแบบนี้ปตท.เป็นหนึ่งในเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
มาปิดท้ายของ Facebook กันที่คุณเม คุณละลิตานะครับขออภัยนะฮะน่าจะ ถ้าผิดขออภัยนิดหนึ่งนะฮะคุณละลิตาบอกว่าเมเจอร์ไปต่อไหมคุณอดุลฮะเมเจอร์ฮะ
ครับ ครับตัวเมเจอร์ครับผมถ้าดูครับวันนี้ราคาหุ้นครับวันนี้ก็ปิดบวกมานะครับผมปิดอยู่ที่18บาท30นะครับบวกไป
ครับ อืม
0.55% ครับผมตัวเมเจอร์ก็ต้องจับตา
ครับ
ตรงแนวต้านนะครับแนวต้านแถว18บาท40ก่อนนะครับผมเพราะถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับผมคือแนวต้านจิตวิทยาเพราะก่อนหน้าไปแตะแล้วนะครับผม
ครับ อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็ไม่ผ่านนั่นเองครับรอบนี้มาแตะ
อือฮึ อือฮึ
แถว18บาท40อีกครั้งครับเพราะว่าถ้าเราดูครับผมวันนี้ไฮสูงสุดคือ18บาท40แล้วก็
ครับ อือฮึ
แตะแล้วไม่ผ่านแล้วก็มีแรงเทขายมานะครับผมทำให้ปิดอยู่ที่18บาท30รอบนี้ครับผมคือให้จับตาแถวแนวต้าน18บาท40ครับ
อือฮึ อือฮึ ก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยถ้าเทียบกันตั้งแต่ประมาณสักเดือน พฤษภาคมนะเมษาพฤษภาตอนนั้นคงจำกันได้ฮะเคยขึ้นไประดับประมาณนี้ฮะคุณอดุลฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ย่อลงมานะครับแล้วก็ช่วงประมาณสักเดือน กันยา ก็ขึ้นไปอีกนะ
ครับผม
ก็ระดับนี้นะฮะแล้วก็ย่อลงมาแล้วตอนนี้พฤศจิกาก็กลับมาในระดับเดิมแล้วนะถ้าใครเห็นกราฟเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนภูเขาเลยฮะปุ๊บลงแล้วก็ปุ๊บขึ้นแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะลงอีกหรือเปล่า
ครับผม
pattern มันเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ครับผม
นะครับสำหรับตัวของเมเจอร์นะครับก็ลองดูนะครับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานก็รอการฟื้นตัวอยู่ขณะนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะ
ครับ ครับ
น่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วในแง่ของผลการดำเนินงานสำหรับของตัวเมเจอร์นั่นเองนะครับนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวไปทาง YouTube กันบ้างฮะวันนี้เป็นไงครับคุณปลั๊กนะฮะก็สวัสดีเข้ามานะครับคุณปลั๊กบอกว่า
ครับ
แล้วใครแบกเซ็ต อะไรนะเดี๋ยวนะ ขออภัยนิดหนึ่งฮะ
ต้น
ต้นเกมและท้ายเกมพี่หลังนี่เอง
อืมใช่ครับผม
วันนี้ก็บอกพี่หลังจริงๆนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าซื้อ
ครับ
เขาเรียกว่าตลบหลังนะวันนี้ต้องหลบหลังนะปล่อยให้ย่อลงไปแล้วก็เข้าไปซื้อมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
คุณนันทพันธ์นะครับบอกว่าคุณณัฐพันธ์นะครับบอกว่าสวัสดิ์วันนี้มี2เด้ง วันนี้มี2เด้งเลยฮะสวัสดิ์
ครับ
เด้งอะไรมั่งเอ่ยตอนนี้
อืม
บอกวันนิดหนึ่งนะฮะว่ามีเด้งอะไรนะฮะแต่วันนี้ราคาขึ้นมาแรงฮะสำหรับสวัสดิ์ในวันนี้นะครับ
อืม ครับผม
นะครับ ไปกันที่คุณณัฐพันธ์อีกทีนะครับบอกว่าปตท.สผ.นะครับจะไปต่ออีกไหมครับวันจริงๆเลยวันนี้ขึ้นมาแรงคุณอดุลครับไปต่อได้ไหมฮะสำหรับปตท.สผ.ครับ
ครับตัวปทสผนะครับผมถ้าดูวันนี้ครับผมถือว่าปรับตัวขึ้นร้อนแรงนะครับผมแต่ก็
ครับ ครับ
ต้องดูนะครับผมเพราะว่าตัวปทสผก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับในส่งคือราคาน้ำมันดิบนะครับผมถ้าราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นต่อตัวปทสผก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อครับผมแต่ถ้าเราดูครับสัญญาณเทคนิคตอนนี้ครับทุกตัวเข้าเขต
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
overbought มากเกินไปแล้วครับก็ให้ระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรกันนะครับ
อือฮึ อืม
แต่ถ้าเรา มีโอกาสครับผมก็แนวต้านถัดไปนะครับอยู่แถว107.50
ครับอือฮึ
บาทนะครับ
107 บาทนะฮะ
ครับ
50 สตางค์นะฮะสำหรับสผ.ก็รอดูนะครับมีโอกาสไปต่อได้อยู่
ครับ ครับ
แต่ก็บนเงื่อนไขว่าอาจจะคล้ายๆกับปตท.นะคือขึ้นมาแรง
อืม ครับ
เพราะนั้นอาจจะต้องระวังในแง่ของแรงขายระหว่างทางนิดหนึ่งนะครับคุณธวัชชัยบอกว่า หุ้นแหมพัดนะฮะประพัดเนี่ยนะฮะหุ้นเพิ่งเข้ามาทิศทางของหุ้น เป็นยังไงฮะคุณอดุลฮะหุ้นตัวนี้ก็ต้องบอกเพิ่งเข้ามาแล้วก็
พีรพัฒน์นะครับผม
หลุดจองไป อ่า
ตัวพีรพัฒน์ถ้าดูราคาหุ้นนะครับผม
อ่า
วันนี้ครับปิดอยู่ที่1.25 บาทครับผมแนวโน้มพีรพัฒน์ยังคงแกว่งตัว
อือฮึ
ในกรอบแคบๆออกด้านข้างอยู่นะครับผม
ครับนะก็ดูแล้วมันยังมองยากนะ
ครับยังมองยากครับ
เพราะว่าแรงขายผมว่ายังไม่ค่อยสะเด็ดน้ำสักทีเดียวสำหรับ บริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีนะครับก็ดูแล้วเข้ามาแล้วผิดจังหวะจากโคนไปนิดหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญมันมีว่ากันว่ามีแรงขายของกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมทิ้งมาก้อนหนึ่งตอนนั้นคงจำกันได้นะครับภาพนั้นคงจะติดจำตรงจะจำกันได้
ครับ อืม ได้ครับ
และหลังจากนั้นราคาก็ยังไม่ฟื้นสักทีเดียวเลยนะครับอันนี้ก็รอไปสักนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
คุณสมชัยนะครับบอกว่าขอแนวโน้ม CPO หน่อยครับCPO เป็นไงคุณดุลฮะ
ครับแนวโน้ม CPO ครับผมวันนี้ก็ปิดอยู่ที่ 62 บาทนะครับผมลงมา ต่ำสุดนะครับวันนี้ 61 บาท 50 แล้วมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยคือแนวรับนะครับคือ
อือฮึ
75เส้นค่าเฉลี่ย 75 นะครับผม
ครับ
ก็แนวโน้มครับไม่หลุดวันนี้ก็แนวโน้มยังคงแกว่งตัวในกรอบออกด้านข้างอยู่ครับคือในกรอบแคบๆนั่นเองครับผมก็
อือฮึ ครับ
กรอบแนวรับนะครับอยู่แถว 61 บาทนะครับผมเป็นกรอบแนวรับครับแล้วแนวต้านนะครับอยู่แถว
อือฮึ อืม
64 บาทนะครับ
นะฮะก็ลองติดตามดู
ครับ
นะสำหรับในแง่ของตัว กรอบแนวรับแนวต้านที่ว่าไว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันนะฮะพอหอมปากหอมคอนะฮะตอนช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ อืม ครับผม
ในแง่ของภาวะการลงทุนต้องเตือนนิดหนึ่งนะขึ้นมาเยอะนะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่า PE เนี่ยขออีกสักนิดหนึ่งคุณอดุลนะขอดู PE ให้ชื่นใจสักหน่อยว่า PE ของบ้านเรานี่แชมป์เลยนะ
อืม
ผมว่าน่าจะสูงที่สุดในโลกแล้วนะ
ครับผมตอนนี้
ถ้า
PE อยู่ที่ 21.22 เท่านะครับ
27 นะ
27.22 เท่าครับ
โอ้โหก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ PE ก็ถ้าเทียบในละแวกในเอเชียเนี่ยผมว่าเราเป็นแชมป์นะสูงสุดนะแล้วก็
อืม ครับ
PE อย่างนี้คือมันทำให้เห็นว่าแม้ว่าดัชนียังประมาณสักพันไม่ถึง1,500เลยนะแต่ทำไม PE มันถึง27เท่าเพราะว่ากำไรมันหายไปไงช่วงโควิดเพราะนั้นอาจจะต้องระวังกันสักนิดหนึ่งฮะเล่นบนพื้นฐาน
ใช่ครับ อืม
บนความเสี่ยงเรื่อง PE แบบนี้
ครับ
เวลามันลงก็อาจจะลงได้เยอะเหมือนกัน
อืม
นี่ก็ฝากกันไว้นั่นเองนะครับเอาแล้วหมดเวลาของ Stock News Update ในช่วงของ Post Market Report แล้วครับผมและคุณอดุลขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน